ต่อกันที่คู่ที่ 2 กับศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษระหว่างฮัดเดอร์ฟิลด์พบเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ราคาต่อรองเปิดมาที่เวสต์บรอมวิชต่อครึ่งควบลูกฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เตรียมเปิดสนามจอห์นสมิธสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมเวสต์บรอม โดยเจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์ภายใต้การนำทีมของดานี่คาวีมีคะแนนห่างจากพื้นที่เสี่ยงเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้น แต่ก็ยังดีที่ยังพาลูกทีมนั้นเก็บ 1 แต้มสำคัญจากการเสมอในเกมที่แล้วกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ทำให้ตลอด 5 เกมหลังสุดแพ้มาแค่หนเดียวเท่านั้น เกมนี้เจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนภายใต้การนำทีมของสลาเวนบิลิชที่ยังไม่การันตีการเลื่อนชั้นอัตโนมัติ สืบเนื่องจากพักหลังทีมเองก็ยังชนะได้ยาก ซึ่งตลอด 2 เกมหลังสุดนั้นก็เป็นการเสมอ แม้ว่าเกมนี้จะเจอคู่แข่งที่ดีกรีไม่เด่นอะไรมากนัก แต่ด้วยแรงจูงใจแล้วเจ้าถิ่นจำเป็นต้องเก็บแต้มให้ได้ทำให้เกมนี้น่าจะจบลงด้วยผลเสมอซะมากกว่า ที่เด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยฮัดเดอร์ฟิลด์สกอร์ดีคาดฮัดเดอร์ฟิลด์เปิดบ้านเสมอกับเวสต์บรอมวิช 1-1